สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกับ Football Life ที เอช ครับทัศนบันบานด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มแอดมินเจ้าของช่องครับ มาพบกันอีกแล้วครับ กับคลิปฟันธงใส่สกอร์ครับพี่น้อง เจอหน้ากันแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เดี๋ยวเราจะมาตามลุ้นตามเชียร์ทีมรักทีมโปรดไปด้วยกันนะครับค่ำคืนนี้มีบรรยายเสียงสดด้วยนะครับ เกมระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลนะครับซูเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับ สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาในประเทศไทยจวดกันแน่นอนครับ ส่วนการวิเคราะห์แล้วก็ฟันธงใส่สกอร์แบบทัศนบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลโดยพ่ออุ้มจะเป็นอย่างไรไปไล่เรียงกันทีละคู่เลยนะครับ คืนนี้มีการแข่งขัน สี่ คู่ เริ่มกันตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาหกโมงเย็นบ้านเรานะครับ เริ่มกันที่เคารพธงชาติ เป็นการพบกันระหว่างนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับ จะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ที่มีการเซ็นสัญญายืมตัวเกเรตเบลมาจากเรอัลมาดริดนะครับ ถือว่ากลับคืนสู่อ้อมอกเก่าของสเปอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าเกเรตเบล หลังจากที่ออกไปผจญภัยที่สเปน แล้วก็ไม่ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้จัดการทีมคนปัจจุบันคือเซเนดินซีดานสักเท่าไหร่ จนสุดท้ายแล้วหาที่ลงไม่ได้ครับ โดนสเปอร์ยืมตัวมาใช้ก่อนหนึ่งฤดูกาลแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ค่ำคืนนี้ เป็นการเจอกันของสองทีมที่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยบุกไปแพ้ คริสตัลพาเลซมา ส่วนทางด้านของสเปอร์เองเปิดบ้านแพ้ให้กับเอเวอร์ตันด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองทีม ดูทรงบอล จากนัดแรกที่แพ้มาเซาท์แฮมป์ตันแม้ว่าจะบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซ แต่รูปแบบการเล่นแล้วก็ทรงบอลเนี่ยดูดี ดูดีกว่าสเปอร์ของโชเซ่มูรินโญ่ด้วยซ้ำ เพราะนั้นค่ำคืนนี้ก็คงจะไม่ใช่งานง่ายของสเปอร์ แม้ว่าจะได้เกเรตเบลมา แต่ครับที่ผมจะฟันธงเนี่ยก็อาจจะซื้อใจ ผู้จัดการทีมอย่างโชเซ่มูรินโญ่อีกสักนัดหนึ่ง อีกสักแมตช์หนึ่งว่าไม่น่าจะถึงขั้นแพ้เซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็น่าจะเน้นกับลูกทีมเป็นกรณีพิเศษ เพราะนั้นผมจึงฟันธงให้ เซาท์แฮมป์ตัน หนึ่ง ท็อตแนมฮอสเปอร์ หนึ่ง อืม ขยับไปกันที่คู่ที่สองนะครับ จะแข่งกันตอน ยี่สิบนาฬิกาหรือ สองทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย เป็นการเจอกันระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับไบรตัน นัดแรกสาริกาดงก็ถือว่าผลงานดีนะครับ บุกไปชนะเวสต์แฮมมา สองศูนย์ คว้า สาม แต้มเต็ม ส่วนไบรตัน ก็แพ้คาบ้านให้กับสิงห์บลูไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม นั้นค่ำคืนนี้ ก็เชื่อว่านิวคาสเซิลน่าจะยังมีทีเด็ดมากกว่าไบรตันทีมเยือน แล้วก็น่าจะเบียดเอาชนะ ทีมเยือนอย่างไบรตันไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับนิวคาสเซิลไปกันที่คู่ที่สามนะครับผมได้ทำคลิปพรีวิวไปเรียบร้อยนะครับเป็นการเจอกันระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูลตอนสี่ทุ่มครึ่งคู่นี้ผมก็ฟันธงให้ไปแล้วนะครับคงไม่ต้องพูดอะไรมากผมให้สกอร์อยู่ที่สองประตูต่อสองนะครับเดี๋ยวมาตามลุ้นกันคืนนี้กับการบรรยายเสียงสดนะครับที่ Football Life ที เอช นี่เองคู่สุดท้ายนะครับจะแข่งขันกันตอนตีหนึ่งนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเบิร์นลีย์ นัดแรกเลสเตอร์ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมา สามศูนย์ ส่วนเบิร์นลีย์ยังไม่ได้ลงแข่งนะครับจะต้องเจอกับทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์นะครับที่ได้ หยุดพักเพิ่มจากการตกรอบฟุตบอลสโมสรยุโรปมาทำให้เบิร์นลีย์จะลงสนามเป็นเกมแรกเรื่องของพละกำลังก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับเบิร์นลีย์แต่การบุกมาเยือนเลสเตอร์ ที่ได้รับความมั่นใจมาจากเกมแรกพอสมควรเนี่ยอาจจะเป็นงานหนักของลูกทีมชอนไดส์นะครับในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยชอนไดส์กับลูกทีมของเขาทำผลงานได้ค่อนข้างเยี่ยมทีเดียวนะครับจน ขยับขึ้นมาอยู่ช่วงนึงเนี่ยมีลุ้นไปพื้นที่ยูโรปาลีกเสียด้วยนะครับสำหรับเบิร์นลีย์แต่ว่า นี่คือฤดูกาลใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าฟอร์มการเล่นเหล่านั้นจะยังอยู่หรือไม่แล้วนี่เป็นเกมแรกของเบิร์นลีย์เมื่อคืนนี้แมนยูก็เล่นเกมแรกของฤดูกาลไปก็แพ้คาบ้านไปแล้ว ก็น่าจะยังเชื่อใจลูกทีมของโรเจอร์สว่า น่าจะยังมีดีพอที่จะเอาชนะลูกทีมของชอนไดส์ได้นะครับแต่สกอร์อาจจะไม่ขาดลอยเหมือนเกมแรกที่เลสเตอร์บุกไปชนะเวสต์บรอมมา สามศูนย์ นะครับผมฟันธงให้เลสเตอร์ซิตี้ ชนะเบิร์นลีย์ สองประตูต่อหนึ่งครับ นี่คือการคาดเดาจากทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลก็คงจะมีทั้งถูกและผิดหรือดีไม่ดีก็อาจจะผิดหมดนะครับอ่ะสนุกสนุกทายสกอร์ร่วมกันแสดงความคิดเห็นเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งแน่นอนครับเชลซีกับลิเวอร์พูล
พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อมบรรยากาศดีดนตรีเยี่ยมอาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิดรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิดสำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดหรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว